และในตอนนี้นั้นเราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Flashlight Tag ซึ่งก็เห็นว่าเป็นแมปใหม่นะ ก็เลยเข้ามาเล่นไปเจอมาใน TikTok ก็ระหว่างนี้เราก็รอแมตช์ไปสักพักหนึ่งก่อน พอดีข้างบ้านก็เสียงดังอะนะ ไม่รู้ทำอะไรแต่รู้ว่าก่อสร้างนั่นแหละ โอเค ระหว่างนี้ก็เลือกแผนที่ก่อนว่าจะเอาแผนที่อะไร แล้วหลังจากนั้น ก็ได้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต โอเค โอเค เรียบร้อย จนมาถึงตอนที่ให้เลือกนะ จะเป็นการสุ่มว่าจะเป็นคนซ่อนหรือว่าคนหา ก็ได้เป็นคนซ่อน โอเค เรียบร้อย ก็ผลสรุปก็ตามนี้เลยนะ ในระหว่างนี้เนี่ย ผมก็พยายามหาที่หลบดูว่ามีที่ไหนบ้างก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะ ไอ้ตรงซอกๆหลืบๆก็ไม่ค่อยมีมากนัก โอเค แล้วระหว่างนั้นเนี่ย ผมก็ลองหาดู ปรากฏว่าจนกระทั่งผมนั้นเนี่ยก็ดันเผลอไปเจอกับคนไล่ล่าอยู่ ซึ่งมันก็คือคนถือไฟฉายนะ แล้วผมก็รีบหนี ใช่ ผมก็รีบวิ่งสุดชีวิตเลย วิ่งติดสปีดไป เพื่อหวังว่าจะมีที่หลบสักที่ ผมก็พยายามวิ่งอะนะ ดูว่าแบบจะรอดหรือเปล่า จนกระทั่งในที่สุดเนี่ย ผมก็หาที่หลบจนได้นะ ก็คือตรงนี้นี่เอง ผมก็เลยทำการหมอบ ซึ่งมันก็น่าจะได้ผลแหละ ผมว่า จนกระทั่งเนี่ย มีคนไล่ล่านั่นแหละ เขาได้วิ่งผ่านมาแถวเนี้ยนะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยก็คือเขาเนี่ยไม่เห็นผมนะ เนี่ยเขากำลังหาผม จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เขาตามผมเจอ และหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ได้รีบวิ่งหนีไปตรงแถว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 เดิมนั่นแหละ เพื่อไม่ให้เขาตามผมเจอ สุดท้ายเขาตามผมไม่เจอนะตอนเนี้ย จนกระทั่งมีเพื่อนเนี่ยครับ เขาวิ่งมานะ เขาเลยมาหลบกับผมอะแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้พิมพ์ทักทายเขาไปว่าแบบห้ามขยับตัวเด็ดขาด เพราะว่าเนื่องจากเนี่ย ถ้ายิ่งขยับตัวมันก็จะมีแสงไฟ ก็เลยทำให้แบบไอตัวคนไล่ล่าเนี่ยก็จะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับ จนกระทั่งเนี่ยเวลาผ่านไปได้สักประมาณนาทีครึ่งกว่าๆนะ เท่าที่ผมจำได้อะหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการพูดคุยกับเขานะครับ ก็คือแบบพูดคุยตามปกตินั่นแหละนะ ใช้เวลาไปส่วนนี้ก็น่าจะนานพอสมควรอยู่ แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เขาวิ่งผ่านมาเนี่ย แล้วก็มีไอ้คนไล่ล่าเนี่ยกำลังไล่ล่าอยู่ ซึ่งเขาได้วิ่งผ่านมาทางของผมนะครับ ผมเนี่ยก็เลยแบบวิ่งวิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาทางไหนกันแน่ แล้วเป็นตามที่ผมพูดจริง ๆ ด้วย คือเขาวิ่งตามไล่ล่าผมมานะเมื่อกี้นะ จนกระทั่งผมเนี่ยได้มาหลบตรงที่เดิมนั่นแหละนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ แล้วผมก็ได้หมอบตามสเต็ปเดิมนะครับ โอเคก็ระหว่างนี้นะครับ รอรับชมกันได้เลยนะครับ จนกระทั่งเนี่ยครับ ผมก็ได้หมอบไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็คือไอตัวคนไล่ล่าเนี่ยเขาได้ผ่านมาทางนี้พอดีเลยนะครับ และเขาก็สาดไฟส่องมาโดนผมพอดีเลยทำให้เขารู้ตำแหน่งผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้รีบรีบวิ่งหนีรอรออะไรล่ะครับหนีเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็หนีไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าเขาจะตามมาไหมนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้คือตกใจเยี่ยวราดมากเลย คือทั้งลุ้นระทึกอะนะครับ จนสรุปสุดท้ายเนี่ยเขาจะไม่ตามผมมาแล้วมั้งนะ ไม่รู้ว่าผมว่าคิดไปเองหรือเปล่าตอนนั้นนะครับ ผมก็เลยมาหลบตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะไม่ตามผมมาแล้วนะครับ เท่าที่ผมคิดนะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า จนกระทั่งเนี่ยนะครับ สรุปสุดท้ายเลยก็คือผมรอดนะครับ ไม่รู้ว่าเขาตามล่าผมอยู่หรือเปล่าตอนนั้น หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย